โอ้โหด่านนี้สว่างจ้าเลย นะ
เออแล้วกูจะเล่นยังไงกันนะนี้เล่นไม่เป็นนะเนี่ย เออกูจะเจอเลยเหรอเฮ้ย ไม่ใช่ละ
ตัวอะไรอ่ะ
เฟดดี้
นี่ไง Nightmare on Elm Street ไหมล่ะ
เล่นฟิลลิ่งมากูเก่งกว่ามึงแน่นอน เพราะว่ากูกล้าหาญไงกูพร้อมเผชิญหน้ามึงกูไม่กลัวมึง
ความกล้าหาญโอ้โห มี perk นี่ด้วยไอ้ปั่นไฟแล้วติดหมดกำลังอ่ะ กูมี Dead Hard ด้วยไอ้เฮียชิบหายมึง
กูไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ มันไล่ใครสักคนยังวะ
ไอ้กูได้กู
โอ้โหอยู่อย่างไกลเลย เครื่องระเบิดที
ตัวตี กระทืบไม้
หลุดยัง
ยัง
โอเคกูปัดเครื่องระเบิดเมื่อกี้ ไม่ได้ทำตัวน่าเกลียดหรอกจะได้หายจากไอ้มิติฝันไงไม่ต้องปลุก
กูวิ่งอยู่วิ่งฉีกอยู่
ดูเช็คหลังทีๆนิดนึง
โอ้ว่ะ
โอ้ ล้มไวจังวะ
ไอ้เหี้ยตัวช่วยแม่งกับ <laughs> ตัวช่วยแม่งโดนก่อนเพื่อนเลยชิบหายเอ้ยไม่ใส่ไปแล้วไหมเนี่ยไอ้ perk Borrowed Time เนี่ย
เล่น ไม้เล่นไม้ไปยังไปบ้างยัง
ไม่มีแผ่นหนึ่งสองแผ่น มันกระทืบแผ่นเดียว
เสร็จแล้วเครื่องนึง โอ้โหใกล้กูด้วย
ไปทางเครื่องเสร็จอะ
ก็กูนั่นแหละ กูสายเนียนไปละ ตามไม่เอาวะ
เพื่อนช่วยแล้วเออ
เอ้า ไม่รู้จะมาทางนี้เหรอกูไปอุ้มนาฬิกาปลุกแป๊บนึง
อ่ะฮะ
ฮิวไปก่อนฮิวไปก่อน
เพื่อนฮิวให้อยู่
เฮ้ยแม่นี่กูเล่นได้
โอ้
มาเลยผีกระจอก Come on
กูต้องยืนรอกูต้องแบบยืนรอให้ไดอาร์มันติดสถานหายติดสถานะหมดกำลังก่อนอะ ปั่นไฟอยู่ โอ้โห
เฮ้ยไปทีเดียวล้มอ่ะ หรือเจ็บอยู่แล้ว
สองทีสองที เพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ เฮ้ยไม่มีทะเลความสาบปะเนี่ย
วิ่งไม่มีพุทธทามปะ
นี่ กูเพื่อนมีโบรไทม์
ต่ออะไรเหี้ย
เอาไงเพื่อน อ๋อเพื่อนปั่นไฟก่อน
ไล่อยู่ปะวะ
ไล่กู
เออเจ็บ
โอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยมันติดสถานะหมอกแม่งหมอกไม่เป็นตัวเนี่ยแม่งไม่เหี้ยมาก
ระเบิด โอ้ยคำสาป
โอ้โห
ล้มไหนวะล้มไหนวะ
ไม่ไหวว่ะ เออ
โอ้โอ้ตาบอดอีกโอ้เห็นละ
ไม่ไหวอ่ะ
ก็มีคิวบวกพลิกปะวะ
กู กูว่าไม่ใส่แล้วไอ้ perk Borrowed Time เนี่ยกับไอ้ Guardian เนี่ยกูใส่มาทำเหี้ยเนี่ย <laughs> ไม่ใช้เลย
ไปยัง
ไปแล้ว
วางเครื่องไปเหรอ นี่ไงคำสาปกูแก่ก่อนให้กูแก่ก่อนปะ
กูใส่กู เอามึงแกะก่อน
ทันปะวะ เฮ้ยเพื่อนรีบช่วยไอ้เหี้ย มึง
ปลุก
มึงต้องไปทีเดียวอีกเหรอ
เออ
กูขอพับละไอ้เหี้ย
มาปลุก
โอ้ท่าตบโคตรโง่เลย
เออ ทำไมทำไมใน
ในหนังเห็นปลุกไงเลย
ในหนังแม่ง ปลุกเพื่อนปลุกกระเหย่าแม่งยังไม่ตื่นเลยสัตว์
เป้าเหรอ อ้าวเพื่อนช่วยไปแล้ว
เพื่อนช่วยไปแล้วเพื่อนมาช่วยเก่งอ่ะจนแบบกู
ว้าย กูกับเพื่อนนะช่วยแค่สองช่วยกันโคตรรัว
เออดิ กู ว่ากูจะไม่ใส่ในเบอร์ไทม์เนี่ย กับผู้พิทักษ์เนี่ยไอ้ห่าเอ้ยแม่งไม่ช่วยเลยโดนก่อนตลอด ใส่เซต perk ช่วยแต่โดนก่อน กูจะมีประโยชน์อะไรวะเนี่ย
โอ้โหหลับพอดีกู ไอ้นรกเอ้ย มาเฮียตรงกู
ไอ้เฮียแม่ง
ซ่อมไปซ่อมไป
ก็กูซ่อมอยู่ตรงเนี้ย
เอ้าเฮียแล้ว
ลาตีมาเปล่า
เฮ้ยไม่รู้หรอก ยิง ไอ้ตบมือก่อนตบมือ
ไม่มีสิ ตบได้ไงกูอยู่ในโลกกูอยู่ในโลกความฝันเหมือนมึงเนี่ย
เอ้าอยู่ด้วยกันอ๋ออยู่ด้วยกันตบไม่ได้เหรอ
งั้นปั่นทำก็แบบไฟระเบิดไหมอ่ะ
ไปขึ้นระเบิดขึ้นระเบิดขึ้นระเบิดแล้ววิ่งเลยนะ
เออ
บึ้มบึ้มไม่ทีดิ
บึ้ม
บึ้มไม่ทีใครก็ได้
บึ้มบึ้ม
บึ้มไม่ที
บึ้ม skill check ไม่เป็น
มา
เห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลังข้างหลัง skill check skill check skill check
มาแล้วมาแล้วไปแล้วเว้
เออ
ย
มันก็ปั่นต่อดิว่าเพื่อนโดนอยู่อะ
เอาเพื่อนมาอยู่เหรอ
เออกูเพื่อนโดนตีข้างหลังอะ
เดี๋ยวกูนี่ละใช้กล่องละ
เพื่อนบอกมึงรีบซ่อมไอ้พวกบ้า เนี่ยเพื่อนยังเล่นอยู่อะ
ตัวกูล็อกหลบเข้าไปไอ้เหี้ย อีกเครื่องเดียว
ที่ไหนวะ
ตรงไหนวะไอ้สัตว์ ตรงบ้านเล็ก
นี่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 จะเสร็จแล้วนี่หว่า
ให้เสร็จก่อนเข้าไปช่วย
กูรอ standby ดีกว่า
เครื่องติดพอมัน standby มาช่วยเลยกู ซ่อมเอง
ห้องใต้ดินนี่
เวน
ใช่ป่ะ ใต้ดินเนอะจริงๆด้วย
ใช่ไหม ไม่เห็นกูว่าออกมายัง
ออกมาแล้วออกมาแล้วมีออร่าขึ้นอยู่ ไปทางเครื่องปั่นไฟ
ไปทางกูไปแหละ
เออเครื่องนั้นอะ
กูเองกูโดนเล่นละ โซนเครื่องนะโซนเครื่องนะ
ไป
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนออกมาเลย กลับไปกลับไปกลับไป
เอาสุดปะวะ ฮิวเพื่อนอยู่
เฮ้ยไอ้สัส โอ้โหมันหลอกกูได้ กูไม่ถนัดแม้แบบนี้เลยว่ะ
แล้วใช้แล้ว ไอ้แม่ทึบปะ
มองไม่เห็นแมสเนี่ยแมสมันทึบแมสมันสูงอะ
โอ้ ไปเพื่อนปลุกให้ปลุก
โอเคกู
โอเค
โดนตะขอนึง ไปซ่อมเครื่องเดิมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาช่วยก็ได้
ไอ้ที่ไม้ปลอม
กลับแล้ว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 ไปทางมือไฮ
อ่ะ
ไอ้เหี้ย perk ตีของตกอะเนี่ย
มันเช็คอยู่เช็คเครื่องนี้อยู่ ไปหาเปิดตู้ มันวนเครื่องนี้
เนี่ยกูฮิวก่อนกูฮิวแป๊บนึง
หิวอยู่หิวไปแล้ว
กูฮิวอยู่ข้างบน
ปั่นให้อยู่ เพื่อนตีเหรอ
ได้
จะเสร็จแล้ว80
อีกที่
90โอ้เครื่องอยู่ใกล้เครื่องอยู่ติดกันด้วยว่ะสองเครื่อง
เออดิ ไฮอยู่ไหน อยู่ประตูไหน
เปิดประตูฝั่ง ที่มัน
เปิด 99 เปิด99เปิด99
ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเพื่อนอะ
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนเดี๋ยวกูไปยกนาฬิกาก่อน กูมองไม่เห็นออร่ากูมองไม่เห็นว่ามันแขวนตรงไหน
มันไม่เห็นเสียงมันไม่ยินเสียงหัวใจเฉย
มันไม่เห็นด้วยว่าออร่าแขวนตรงไหนเว้ย
เห็น
เห็นเหรอกูไม่เห็นว่าไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย กูช่วยเองไอ้เหี้ย
มาหากู
99 ยัง99ยัง
เก่าๆแล้วมาไล่กูอยู่
กูช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน
ไปช่วยรีบไปช่วยเลย
วิ่งอยู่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  ไม่อยู่รถถามเนี่ย ล้มมาไฮ
ยังไปกลับไปรีบไปตอนเนี้ย ประตูอีกฝั่งไอ้ประตูฝั่งอีกฝั่งนะ เดี๋ยวกูรีบไป
วนไล่เพื่อนวนไล่เพื่อน
เดี๋ยวกูรีบฮิวรีบไปบล็อก
เอาวิ่งนอกหน้าต่างทำไมกูเดินบล็อกอยู่ ไฮไอ้เพื่อนล้มเพื่อนล้มกูเดินล่ออยู่
โอเคอยู่เสร็จแล้ว อุ้มยัง
โดนแล้วทีหนึ่ง กลับไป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 อุ้มกลับไปอุ้มกลับไปอุ้มกลับไปอุ้มขึ้นยัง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 
ยัง ไม่ทันโอ้โหไม่ทัน ไม่ได้มังกรต้องออกต้องออกเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้ไม้ปลอมไม้ปลอม บูทใส่ฮาร์ดเฮ้ยมังกร
อ่า
คานออกทันป่ะน่ะ
ทันดิเดินไม่ทันอะ ทำทุกอย่างเลยกูตายแล้ว
โอ้โหเป๋า
ไอ้เหี้ยตอนกูลงไปจู๊กมันอะไอ้ที่กูมันมีแมสหนึ่งอะมันมีช่องตรงกลางเว้ยแล้วกูมองไม่เห็นช่องตรงกลางมันมีช่องแม่งเดินออกมาตรงนั้นไอ้กูตกใจไอ้เหี้ย
ใช่